สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนการลงธีมไลน์ฟรีนะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ลบไลน์เรานะครับ ที่อยู่บนหน้าจอเรานะครับ ให้ถอนการติดตั้งไปเลยนะครับ ในเมื่อเราลบเสร็จแล้วนะครับ
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
ให้เราไปที่ Play Store ครับ
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right.
จากนั้นนะครับ ให้พิมพ์นะ ครับ
I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right.
พิมพ์พิมพ์ตามผมเลยนะครับ แล้วให้คุณทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มานะครับ พอคุณโหลดมาเสร็จแล้ว คุณก็เปิดเลยนะครับ
Feels right. So right, so right,
จากนั้นนะครับคุณก็จะมีไฟล์ตัวนี้นะครับ
so right. I'm just going with the gut.
อ๋อ ยัง นะครับ ยัง
Never had a doubt, felt like this is just a must.
ผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ครับ คือใต้คลิปนะ
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
ครับ ก็จะเป็นลิงก์แบบนี้ นะครับ
Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back.
นี่ นะครับ
Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast.
ให้กด เข้าไปนะครับ
Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know what's up, you can have it all.
ครับ
Watch me rip it up. I'll admit it, you got me feeling hella love, even when it's going down.
แล้วเมื่อเสร็จแล้วก็ให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ
Know that we gon' live it up.
สี แดงๆนะครับแถบสีแดงๆครับ
No shot caller, always been the baller.
ในเมื่อคุณได้แล้วครับ คุณ ก็จะ
Know that you the one, I can feel it all hard, yeah.
ได้ มาดูแบบผมนะครับ
Won't stop charging, we go and come harder.
ให้กดเข้าไปเลยนะครับที่ตรงนี้นะครับ
You and I on the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl,
เดี๋ยวผม ขอหยุดก่อนนะครับ
say that it feels right.
ครับ เราก็จะมาต่อจาก part แรกเลยนะครับ ก็คือในเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ไฟล์นี้ครับ สักครู่นะครับ อ่าครับ มันก็จะขึ้นมาให้ติดตั้งมานะครับ เราก็ติดตั้งไปนะครับ ทำตามขั้นตอนง่ายๆนะครับ ผมหยุดก่อนเลยดีกว่านะครับ ครับ ในเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดเปิดนะครับ จากนั้นก็ส่วนคนที่มีที่ทำการดูลงทะเบียนไว้อยู่แล้วก็กดล็อกอินนะครับ ครับ อันนี้ผมก็จะกดหยุดไปก่อนนะครับ เพื่อผ่านไปก่อนนะครับ ครับ มาต่อกันเลยนะครับ ก็เมื่อคุณล็อกอินเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับมาแบบนี้นะครับ เป็นชื่อเดิมนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ครับ เราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูธีมไลน์ผมแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็คือดูไม่มีอะไรนะครับ มีแค่สามอันนี้ใช่นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องโหลดอะไรเลยนะครับ กดกลับครับ จากนั้นนะครับ ให้ไปที่ร้านธีมนะครับ อันนี้คงเป็นใหม่ล่าสุดเลยมั้งครับเนี่ย นี่นะครับ เป็นธีมไลน์ใหม่เลยนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ นี่ครับ มันจะเขียนว่าดาวน์โหลด วงเล็บซื้อแล้วนะครับ ก็คือมาลองกันเลย ครับ แล้วก็นำไปใช้เดี๋ยวนี้นะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ เสร็จแล้วครับ ลองมาลองอันที่สองก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบนะครับ อันนี้โดเรมอนนะครับ อันนี้ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ง่ายๆเองครับ ไม่ต้องแบบไปทำแบบเหมือนคนอื่นนะครับ ที่ต้องแบบมาโหลดโปรแกรมแล้วไปโหลดตามลิงก์นะครับ แล้วเอามาทับอะไรอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเป็นเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ